สวัสดีครับ ง่ายๆนะครับเร็วๆเลยนะครับ ทั้งหมดนะครับมีสามรุ่นนะครับรุ่นนี้คือเราเรียกกันเป็นสีเนาะสีขาวสีเหลืองสีส้มนะครับตัวสีขาวเนี่ยนะครับจะใช้งานประเภทพ่นแบบควันนะครับใช้น้ำยาเฉพาะ ที่ใช้แบบควันอย่างเดียวนะครับไม่สามารถใช้แอลกอฮอล์เดตตอได้นะครับมาตัวเหลืองนะครับอันนี้สามารถพ่นน้ำได้ นะครับพ่นออกมาเป็นน้ำเป็นละอองเป็นไมครอนนะครับอ่าแล้วก็มาตัวส้ม นะครับเหมือนกันครับตัวนี้พ่นน้ำได้พ่นประเภทแบบน้ำได้เหมือนกันนะครับ อ่านะครับตัวนี้นะครับจะเหมาะตัวขาวจะเหมาะสำหรับในออฟฟิศในบ้านที่นอนที่เราไม่ต้องการให้เปียกนะครับพวกนี้จะเวลาฉีดพ่นนานๆจะมีอาการเปียกพวกกระดาษพวก ผ้าม่านพวกอะไรนี้ครับจะไม่ไม่เหมาะสำหรับงานพวกนั้นงานพวกนี้จะเหมาะสำหรับงาน outdoor นะครับพวกนี้จะเหมาะสำหรับ indoor นะครับโอเคนะครับคุณลูกค้าสวัสดีครับ